โอ
อะไรกัน
้
ปลามังกรแดงอินโด
แหเลย ดูสีมันสิสวย
นี่สีฟ้ามาเลย ปลาข้างล่าง don't touch ไม่มีขาย
น้ำใสปิ้งเลยนะ อืม
ปากน้ำไปซื้อเขา
อู้มีตัวนั้นมันนอนอยู่นะ
ไปเลี้ยงให้โตเอง
โอ
ไหนตัวไหนน้อนอยู่
ปลามังกรตัวไหน
ปลาไหนตัวไหนนอนอยู่
นั่นไงที่มันนอนนิ่งๆอยู่นะ
มันไม่ใช่ปลา มันเป็นรูปปั้น
ปลาปลาแต่ว่ามันเป็นปลาแบบ ดูดทำความสะอาดอ่ะคล้ายๆปลาดูดฝุ่นอะไร
หนูอยากเห็นมันขยับบ้างอ่ะ
เออ มันจะนิ่งๆมันจะดูดตะไคร่น้ำ
นี่ไง
โอ้
ปลายักษ์มาแล้วตรงนี้อะไรอ่ะหนูอยากหน่อย
นั่นแหละเหมือนไก่ตัวนั้นนั่นแหละที่มันนอนนิ่งๆอ่ะ
มันมันมันดูด
มันจะดูดตู้กระจกดูดพื้นอะไรเงี้ย นี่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 ปากมันจะดูดดูดอย่างเงี้ย อืม
หนูอยากแตะมันอะ
หรือแกะเขาไม่ให้จับ
ฮัลโหล มันมองไม่เห็นหนูอะ
อืม มันจะแบบนิ่งๆนะมันไม่ค่อยสนใจคน
นี่นี่มา
ไม่ค่อยสนใจคนเท่าไหร่ เออ
มันไม่สนใจป้าไปดูตรงนู้นกัน
เอาไป
ห้ามจับนะอย่าอย่านิ้วไปแหย่นะ
เต่า เต่าน้ำ
ตัวอะไรเจ๊เจ๊
เราลายตีนเป็ด
ห้ามจับนะนิ้วขาดนะนิ้วกุดนะเดี๋ยวนะมันกัด
หลับแล้วไม่ตาย มันนอนอยู่
นี่นะตกมาสามันเนี่ย
อืม
หลับนะ
เต่า
นี่เห็นมันถูกที่ทางมาถึงสาร
เต่าลายตีนเป็ด
นี่เมื่อกี้หนูไปเจอปลาตัวนึงมันดูดขี้ฝุ่นด้วย
อืม ตัวนู้นปลาตัวเล็กๆตรงนู้น
ไปดูปลาตัวเล็กสิน่ารักนะปลาการ์ตูนอ่ะ
อืม